สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ข่าวดีพม.จัดเต็ม แจก 3 ของขวัญปีใหม่ 66 เด็กผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อย ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับข่าวดีจากกระทรวงพม.นะครับ ก็คือทางพม.นะครับได้เคาะของขวัญปีใหม่ออกมา 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ชิ้นนะครับจะแจกสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการ แล้วก็กลุ่มผู้มีรายได้น้อยเท่านั้นนะครับ เรียกว่าคนมีเงินมีทองนี่เขาไม่ให้นะครับ ข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 นะครับ ของขวัญปีใหม่พม.ซ่อมบ้าน 50,000 หลัง ช่วยกลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อย เป็นข่าวของวันที่ 20 ธันวาคม 2565 นะครับ ครม.เห็นชอบของขวัญปีใหม่พม.ซ่อมบ้าน 50,000 หลัง ในกลุ่มเปราะบางและครอบครัวผู้มีรายได้น้อย รวมถึงมาตรการบ้านเช่าราคาถูก และบ้านเช่าซื้อดอกเบี้ยพิเศษ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 65 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.มีมติเห็นชอบการดำเนินโครงการ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2566 ให้กับประชาชนตามที่กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เสนอ เพื่อให้ประชาชนมีบ้านอยู่อาศัยที่อบอุ่นและมีรายได้จากการสร้างอาชีพ โดยสรุปสาระสำคัญก็คือ 1. ซ่อมบ้านสร้างสุขจำนวน 50,000 หลังให้กับบ้านของเด็กผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการนะครับ รวมทั้งครอบครัวผู้มีรายได้น้อยด้วยนะครับ ให้มีความมั่นคงปลอดภัยมีมาตรฐาน มีสภาพแวดล้อมและระบบสาธารณูปโภคที่เหมาะสม ตามหลักการการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล หรือภาษาอังกฤษก็คือ Universal Design นะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่กลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างชุมชน หน่วยงานท้องถิ่น และภาคประชาสังคม โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ในการดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย 2. บ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อย 15,000 หน่วย โดยแบ่งออกเป็นโครงการบ้านเช่า 1,500 บาทต่อเดือน ถ้าคิดเป็นวันก็คือ 50 บาทต่อวันนะครับ จำนวนทั้งหมดก็คือ 5,000 หน่วยของการเคหะแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยในสภาพแวดล้อมที่ดี สังคมที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน และโครงการบ้านเช่าซื้อจำนวน 10,000 หน่วย ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อย มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง เข้าถึงแหล่งเงินเพื่อที่อยู่อาศัยได้อย่างเสมอภาค สรุปก็คือจะมีทั้ง 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่สำหรับเช่าในราคาถูกนะครับ มีจำนวน 5,000 หน่วยนะครับ ค่าเช่าก็คือตกวันละ 50 บาทนะครับ แล้วก็มีแบบที่ซื้อขาดก็มีนะครับ มีจำนวน 10,000 หน่วยนะครับ เรียกว่าบ้านเหล่านี้ก็จะราคาถูกกว่าปกตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือดอกเบี้ยก็จะถูกกว่าปกติด้วยนะครับ ของขวัญชิ้นที่3นะครับก็คือสร้างอาชีพสร้างรายได้จำนวน 15,300 คน โดยแบ่งออกเป็น 3 โครงการคือ สร้างผู้ดูแลเด็กคนพิการผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางติดเตียง หรือ Caregiver จำนวน 10,000 คน โดยการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะในการดูแลคนพิการผู้สูงอายุ และก็กลุ่มเปราะบางติดเตียง ให้แก่กลุ่มเป้าหมายใน 3 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรพื้นฐาน 18 ชั่วโมง หลักสูตรระยะกลาง 70 ชั่วโมง แล้วก็หลักสูตรระยะยาว 420 ชั่วโมง ที่ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งในกลุ่ม 10,000 คนนี้นอกจากจะมีอาชีพและรายได้แล้ว ยังจะสามารถสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับกลุ่มเปราะบางที่ดูแลด้วย ก็คือเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรืออาจจะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ แต่ลำบากกว่าคนปกตินะครับ แล้วก็สร้างอาชีพธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและบริการสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยว กลุ่มเปราะบาง และผู้ว่างงานจำนวน 5,000 คน โดยการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพใหม่ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยเฉพาะในธุรกิจการท่องเที่ยว สถาบันเสริมความงาม ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม และร้านสปา พร้อมทั้งส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ โดยส่งเสริมทักษะที่ครบวงจร ในการประกอบอาชีพเพื่อยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นี่นะครับธุรกิจร้านเสริมสวยร้านตัดผมแล้วก็สปานะครับ เหล่านี้ถ้าท่านใดที่ไปเรียนรู้แล้วมาเปิดนะครับ ดีไม่ดีบางครั้งอาจจะทำให้ลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับ เพราะบางครั้งถ้าลูกค้าติดใจนะครับ เรียกว่าเป็นเศรษฐีกันมานักต่อนักแล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะสร้างนักขายมือทองจำนวน 300 คน โดยพัฒนาทักษะด้านการขายไปสู่การเป็นนักขายมืออาชีพ ให้แก่นักเรียนนักศึกษา และผู้ว่างงานที่สนใจ ได้เข้าร่วมแนะนำโครงการเคหะแห่งชาติทั่วประเทศ โดยได้รับค่าตอบแทนเหมาะสม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีรายได้สำหรับกลุ่มสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าจะพูดแบบฟังง่ายๆ ก็คือเป็นนายหน้าขายบ้านขายคอนโดนั่นเองนะครับ เรียกว่าถ้าใครขายได้ก็จะมีรายได้เป็นก้อนนะครับเคาะแล้วของขวัญปีใหม่จากกระทรวงการคลัง แจกจัดเต็ม 5 มาตรการ คนละครึ่งเพิ่มกำลังซื้อมีหรือไม่ นี่นะครับในที่สุดกระทรวงการคลังก็ได้มีการเคาะของขวัญปีใหม่ออกมาแล้วนะครับ เรียกว่าจะไม่มีมาตรการไหนออกมานอกเหนือจากข่าวในวันนี้ของผมแล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมมองนะครับว่าของขวัญปีใหม่กระทรวงการคลังปีนี้แจกแต่คนรวยนะครับ ระดับชนชั้นกลางหรือคนจนนี้เรียกว่าแทบจะไม่ได้เข้าถึงเลยนะครับ ข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 นะครับคลังจัดเต็มของขวัญปีใหม่เพียบช็อปดีมีคืน 2566 ลดภาษีที่ดิน ค่าธรรมเนียมการโอน เป็นข่าวของวันที่ 20 ธันวาคม 2565 นะครับครม.เห็นชอบของขวัญปีใหม่ 2566 จากกระทรวงการคลังมีทั้งช็อปดีมีคืน ลดภาษีที่ดิน ค่าธรรมเนียมการโอน แล้วก็อีกมากจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 20 ธันวาคม 65 ว่าครม.เห็นชอบมาตรการดำเนินโครงการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ 2566 ให้แก่ประชาชนตามที่กระทรวงการคลังเสนอคือสำหรับของขวัญปีใหม่นะครับเรียกว่ามีแทบทุกกระทรวงนะครับแต่กระทรวงที่สำคัญที่สุดหนีไม่พ้นกระทรวงการคลังนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าตังค์นั่นเองนะครับซึ่งก็จะใช้งบประมาณสูงกว่ากระทรวงอื่นโดยมาตรการแรกนะครับก็คือมาตรการช็อปดีมีคืน 2566 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 โดยกำหนดให้ผู้ที่มีเงินได้ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลสามารถหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 40,000 บาทโดยแบ่งเป็น 1. ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจำนวน 30,000 บาทแรกออกใบกำกับภาษีแบบกระดาษหรือแบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. ค่าซื้อสินค้าหรือบริการอีกจำนวน 10,000 บาทออกใบกำกับภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับก็คือถ้าได้ใบเสร็จเป็นกระดาษนะครับก็จะลดได้เฉพาะ 30,000 แรกนะครับอีก 10,000 หลังนี้เขาบังคับนะครับว่าต้องเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่นะครับสำหรับมาตรการแรกช็อปดีมีคืนนะครับเรียกว่าสำหรับคนมีเงินเห็นๆนะครับก็คือถ้าท่านใดที่มีรายได้มากกว่า 700,000 ขึ้นไปนะครับถึงจะเริ่มมีประโยชน์จากมาตรการนี้นะครับถ้าท่านใดที่มีรายได้ไม่ถึง 700,000 นะครับเรียกว่ามาตรการนี้แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับก็เอาไว้ใช้ซื้อสินค้าที่เข้าร่วมมาตรการเช่นค่าซื้อสินค้าและบริการทุกประเภทที่ซื้อจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มรวมถึงค่าซื้อสินค้า OTOP แต่ไม่รวมถึงสินค้าและบริการ 10 ประการดังนี้ก็คือค่าซื้อสุราเบียร์ไวน์ค่าซื้อยาสูบค่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์และเรือ ค่าซื้อหนังสือพิมพ์และนิตยสารค่าบริการหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่าบริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่าที่พักในโรงแรมที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการระยะยาวซึ่งเริ่มต้นก่อนวันที่ 1 มกราคม 66 หรือสิ้นสุดหลังวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 66 และค่าเบี้ยประกันวินาศภัยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากมาตรการช็อปดีมีคืน 2566 จะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมูลค่าประมาณ 56,000 ล้านบาทผลิตภัณฑ์มวลรวมจะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 0.16 และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งจะเป็นการขยายฐานภาษีและสนับสนุนการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์มาตรการนี้ถ้าท่านใดจะใช้สิทธิ์ก็ต้องไปซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เขาเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับถ้าเป็นร้านค้าทั่วๆไปร้านโชห่วยปกติก็จะไม่มีนะครับถ้าท่านไปซื้อของโชห่วยก็จะไม่ได้อะไรนะครับมาตรการที่2นะครับก็คือมาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 2566 โดยลดภาษีให้ในอัตราร้อยละ 15 ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปีภาษีพ.ศ.
2566 เห็นไหมครับมาตรการที่ 2 ก็คนรวยอีกเช่นกันนะครับก็คือเกี่ยวกับภาษีที่ดินกับภาษีสิ่งปลูกสร้างนะครับเรียกว่าถ้าคนจนๆตรงนี้เขาก็ไม่ต้องเสียอยู่แล้วนะครับเมื่อไม่ต้องเสียคนจนๆก็เลยไม่ได้ประโยชน์ตามมาตรการนี้นะครับจะมีแต่คนรวยเท่านั้นนะครับที่ได้ประโยชน์ตามมาตรการนี้นะครับแล้วก็มาตรการที่3นะครับมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยปี 2566 โดยลดค่าจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์จากร้อยละ 2 เหลือร้อยละ 1และลดค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละ 1 เหลือร้อยละ 0.01 สำหรับการซื้อขายที่อยู่อาศัยได้แก่บ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านแถวอาคารพาณิชย์และห้องชุดทั้งบ้านมือ1แล้วก็บ้านมือ2เฉพาะที่มีราคาซื้อขายและราคาประเมินทุนทรัพย์ไม่เกิน3ล้านบาทและวงเงินจำนองไม่เกิน3ล้านบาทต่อสัญญาและสำหรับมาตรการที่3นี้ก็อีกเช่นกันนะครับคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่ซื้อบ้านขายบ้านถ้าคนจนๆก็จะไม่ได้อะไรจากมาตรการนี้อีกเช่นกันนะครับสำหรับมาตรการที่4นะครับก็คือมาตรการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่นที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานภายในประเทศโดยลดอัตราภาษีตามปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นที่ใช้บินในประเทศจากลิตรละ 4.726 บาทเหลือลิตรละ 0.20 บาทมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวและบริการให้มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและบรรเทาผลกระทบการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสายการบินภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 มาตรการที่ 4 ก็อีกแล้วนะครับก็คือจะมีการทำให้ราคาน้ำมันไอพ่นถูกลงนะครับพอราคาน้ำมันสำหรับเครื่องบินมันถูกลงนะครับสายการบินก็จะประหยัดลงก็อาจจะมีการไปลดราคาตั๋วให้มันน้อยลงนะครับคนที่นั่งเครื่องบินก็จะได้ประโยชน์ตามมาตรการนี้นะครับซึ่งก็จะได้ประโยชน์กับผู้มีรายได้ปานกลางอาจจะค่อนข้างรวยนะครับไปจนถึงคนรวยนะครับที่จะได้ประโยชน์ตามมาตรการนี้อีกแล้วครับท่านสำหรับมาตรการสุดท้ายนะครับก็คือมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมการอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพ.ศ. 2560 ให้สิทธิยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 สำหรับผู้ประกอบการที่ประสงค์จะประกอบกิจการต่อเนื่องณสถานประกอบการเดิมประเภทใบอนุญาตเดิมที่ยื่นคำขอระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 เพื่อลดภาระของผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ให้สามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องภายหลังสถานการณ์โควิด -19 มาตรการที่ 5 นี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผู้ที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวกร้านขายสุรายาสูบมองแล้วก็น่าจะเป็นพวกร้านเหล้าหรือไม่ก็พวกผับบาร์นั่นเองนะครับที่จะได้ประโยชน์ตามมาตรการนี้นะครับนี่ก็เป็น 5 มาตรการนะครับที่กระทรวงการคลังเขาจะออกมาเป็นของขวัญปีใหม่เรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับคนที่ได้ประโยชน์จริงๆทั้ง 5 มาตรการนะครับก็น่าจะเป็นคนรวยหรือไม่ก็ค่อนข้างรวยนะครับถึงจะได้ประโยชน์ซึ่งท่านใดที่เป็นคนจนหรือพอกินพอใช้นะครับเรียกว่า 5 มาตรการนี้ไม่ได้อะไรกับพวกท่านเลยนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ